สวัสดีครับนะนะ วันนี้ผมอยู่ที่คลองบางแขมนะครับ จังหวัดนครปฐมพอดีมาบ้านเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแค่แค่ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเห็นคนขับรถไปขับรถมาน่ะสามสี่คันแล้วไปเดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จแล้วก็ ลองหาตัวกันว่าจะเจอไหม ตามชมครับ Hunter V ห้า โอ้ยไซโลครับตัวนี้ กัด Hunter V ห้า เข้าไปเต็มคำเลยนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ น้ำไหลด้วยดูสังเกตดูน้ำไหลด้วยครับ โอเค ใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับหมายธรรมชาติห้วยหนองคลองบุง หรือที่ไหนก็แล้วแต่ตีได้หมดนะครับ Hunter V ห้า
หมายนี้น่าโดนนะพี่ มาไปโอ้ย มา
นี่โอ้โหไล่กัดมาตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยครับ โอ้ ไซโลครับ เดี๋ยวผมเอา gripper ก่อน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่คลองบางแขม จังหวัดนครปฐมนะครับ โอ้ยไซโลครับตัวนี้ กัด Hunter V ห้า เข้าไปเต็มคำเลยนะครับเป็นคลองธรรมชาตินะครับ น้ำไหลด้วยดูสังเกตดูน้ำไหลด้วยครับ โอเค ใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับหมายธรรมชาติห้วยหนองคลองบุง หรือที่ไหนก็แล้วแต่ตีได้หมดนะครับ Hunter V ห้า โอเค ถ่ายรูปครับเมื่อกี้ก็งัดมาด้วยคัน โกโล่นะครับ อ่า weight แปดสิบหก มีแค่ weight เดียวนะครับ weight แปดสิบหก อ่ายาวหกฟุตหกแล้วก็สาย พี อี สอง โคนอตพัดครับ โอเค ถ่ายรูปครับ เฮ้ยไม่นึกหมั่นเคี้ยวบ้างเหรอ พี่ยังรอเจ้าอยู่ที่ท่าน้ำเสมอ อันนี้เราก็อยู่กันที่คลองอะไรไม่รู้นะครับแถวๆบางแขมหรือว่าเขาเรียกว่าคลองบางแขมนี่แหละครับก็มาตีปลาช่อนในดงกระเฉดนะครับ คลองธรรมชาติแท้ๆนะครับแถมน้ำไหลแรงด้วย โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับตัวนี้ก็ไซส์ประมาณ สี่ห้า ขีดนะครับ งับ V ห้า เข้าไปเต็มคำเลยครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V ห้า แสดงว่ามันเข้าไปแล้วมั้งนะไอ้คลองข้างใน อืม อย่าหลุดนะ Hunter V ห้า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  ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ คลองบางแขมนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับนี้ก็เป็นหมายธรรมชาตินี่โคตรจะธรรมชาติเลยนะน้ำไหลด้วยครับเนี่ย น่าจะไหลไปลงแม่น้ำท่าจีนมั้งผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V ห้า ถ่ายรูปครับ ไม้เดียวเลยครับ ปลาช่อนคลองบางแขม นี่นะครับตรงนี้เป็นคลอง
ตรงนี้เป็นหน้าท่อ
เออเป็นหน้าท่อแล้วก็ไหลเข้าคลองเล็กนะครับเพื่อให้ชาวบ้านเขาสูบน้ำเข้าพวกบ่อกุ้งบ่อปลาเนี่ยครับ ฝากผลงานไปด้วยครับ กับคลองธรรมชาตินะครับ ปลาช่อนก็ใส่สักสี่ขีดห้าขีด Hunter V ห้าถ่ายรูปครับ